try to play, but you never gonna be a t me look the other way what I'm doing ain't easy bloody and stain from the people who deceive me b l o d y a n d s break through the chains go free me looking for change looking for pain pulling a mob pushing a train I'll never stop stick to a lane pick up the pieces สวัสดีครับทุกคน For f อฟ Channel สูตรเปิดแพ็ก Iconic Moment บายเงินเมมนิกครับมา EP ที่81.1ครับขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกท่านหนึ่งที่ฝาก ID ทดลองสูตรมานะครับ ID นี้ ใช้ไปประมาณ700ทองหรือเปล่าอ่ะ600ทองประมาณนะครับ600ทองได้อ,อลิบคันกับอลเบร์มานะครับตอนนี้ส่งขึ้นไอดีกับเจ้าของไปแล้วก่อนจะเข้าสูตรฝากคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ยังไม่ได้กดซับฝากกดซับให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำตามสเต็ปก่อนเปิดครับลงให้ที่คอมเมนต์ปากมุดนะครับสเต็ปการเปิดทุกแพ็ค ID แจกฟรีตอนนี้ลงไปเมื่อ 3- 4วันก่อนนะครับคลิป,ปล่าสุดไอคอน6ตัวแจกฟรีแค่ไทยเลขท้าย3ตัวเท่านั้นเองครับผมจำกัดค่าของเลขให้แล้วนะครับแค่ 1- 100นึ0งถึงเนาะประมาณนั้นนะครับทุกคนยังไม่ปิดการไทยนะครับเฉลยอีกทีประมาณวันเสาร์หรืออาทิตย์โดยประมาณนะครับถ้ามีคนตอบถูกก็จะเฉลยเลยเนาะขอบคุณครับลองไปหาไทยกันได้ใครยังไม่มีไ d ดีใช้ก็ ลองดูนะครับไอคอน6ตัวครับแจกฟรีเลยกติกา2-3ข้อครับแค่ทำให้ครบเท่านั้นเองนะครับมาเข้าสูตรครับสูตรของเรา EP นี้ EP ที่81.1จุมีโอกาสได้ทั้งโอลิเวอร์คันแล้วก็เบเกนบาวเวอร์นะครับสูตรของเรา EP นี้คือ1 1ครับทุกคนเปิดดูข้อมูลเบเกนบาวเวอร์หนึ่งครั้งโอลิเวอร์คัน1ครั้งครับจบแค่นั้นนะครับ สำหรับสายฟรีผมแนะนำให้เล่นกิจกรรมออนไลน์แล้วก็ออกมาเปิดเลยรับทองแล้วออกมาเปิดเลยนะครับไม่ต้องดองทองใครที่อยากจะลองทออ,อยากจะดองทองไว้หลายๆสัปดาห์นะครับผมแนะนำให้เก็บไว้ที่กล่องข้อความก่อนยังไม่ต้องกดรับแล้วก็มากดรับทีเดียววันเดียวนะครับประมาณนี้เล่นกิจกรรมแล้วก็กดรับแล้วก็เปิดประมาณนี้นะครับสเต็ปการเปิดของอทองออนไลน์เนาะ เผื่อว่ามันจะช่วยได้บ้างนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผมแค่แนะนําตามประสบการณ์ของผมนะครับหลักง่ายๆก็คือดองไว้ในกล่องข้อความเท่านั้นเองครับมากดครับกดซ้ายค้างและนับ1 2 3 4 5ปอ่ห้ครับ อีกนิดนึงสาหรับสายฟรีนะครับทองฟรีงอกยากกว่าทองเติมอันนี้เป็นเรื่องปกติครับใครที่เปิดแล้วเดือนหนึ่งสําหรับสายฟรีได้1นถึงสตัวผมว่าถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเดือนหนึ่งได้มากกว่า2ตัวผมว่าสุดยอดครับทุกคนครับใครยังไม่ได้กดซับฝากกดซับให้ผมด้วยนะครับส่วนคนที่กดไลค์คลิปนี้ขอให้เปิดได้ง่ายๆเหมือนผมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ for f i n a n c i l ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก็แล้วครับสวัสดีครับ I want to be first, work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Song. high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds They can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life.